ไม่ได้ด้วย เพราะเจ้าของรายการไม่ตัดให้
เฮ้ยคุณ ไม่ตัดให้ นี่เรากดอ่านแล้วคุณรู้ตัวยัง
อ้าวเหรอเดี๋ยว
เออ สวัสดีค่ะโซโลคนใหม่
อา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เย
อัน้นี้ผมออกรายการช่องอะไรครับเนี่ย?
YungTube Channel
โอ้โอเคครับ
ไม่ใช่ Easy June <laughs> ช่อง
อ๋อ ไม่ใช่ <laughs>
Easy June นี่คนเขาตามเป็นแสนเลยอ่ะ
โอ้ ใช่พี่
โอ้โห แล้วคลิปดังมากเลย
ใช่ครับ
ใช่ เป็นแสนเลยที่คุณไปออกรายการแต่ของเราอ่ะก็ได้พันหนึ่งก็ดีใจแล้ว
เป็นแสน อ้าวเหรอ โอเค เฮ้ย ผมว่า เทปนี้ต้องมีคนดูเยอะ
เออจริงป่ะ
จริง น่าจะน่าจะจริง
เออก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเป็นแบบช่องเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ
ครับ
สวัสดีพี่คิมประภัฒน์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ YungTube Channel แนวแนวแนวอย่างนั้น
ครับผม หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมคนแรก ๆ เลยที่ออกรายการที่ YungTube
ใช่ คือคิมอ่ะเคยมาออกช่องพี่แล้ว
อา ใช่
นานมาก พี่ทำช่องนี้มาประมาณเกือบเจ็ดเดือนอ่ะ
เออ เทปแรก
เออ
ๆ เลย
ใช่ แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้คุยกันเยอะ
ยัง
เราคุยกันนิดหน่อย
ครับ
คิมต้องพูดดังนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ให้ใช้บลูทูธไง
ได้พี่
คุณใช้พลังของโซโลนะ เดี๋ยวคุณ
เออ
คุณพูดแบบ เออแนะนำตัวเองเป็นเสียงโซโลให้ฟังหน่อยได้ไหม
ฮะ เสียงนี้แหละ สวัสดีครับ ผมคิมประภัส สินทบวรกุล มิสเตอร์คิม ติดตามเพจผมได้ที่ Voice Kim ครับ
โอ้โห มาถึงก็ขายของของตัวเอง เก่งจริงๆ เก่งจริงๆ
<laughs> ครับ
เออ เดี๋ยวก่อนอื่นพี่อุ้งที่จะไปพูดถึงเรื่องเพจ Voice Kim ของคุณเนี่ยนะพี่อุ้งถามเรื่องราวของคุณนิดนึงก่อน
ครับ เรื่องราว
ที่ เอ่อ คุณเนี่ยมาพากย์โซโลแทนอาไกวัน
ครับ
ใช่ไหม ตอนนั้นคือ
ใช่
พี่จูนถามไปแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้มาถามในแบบของพี่ยุ่งแล้วกันว่า
ครับ
เออ เราอะมาเป็นโซโลแทนอาไกเนี่ยเราอะรู้สึกยังไงบ้างอะ
ครับ รู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวต้องถาม
อืม
อัน กล้องมันอยู่ใกล้หน้าผมเกินไปไหมเนี่ยพี่ <laughs>
<laughs> คุณพูดดังได้ไหมล่ะ ไม่ มันไม่ ไม่ใกล้ไปคุณกำลังหล่อเลยเฮ้ย
อ๋อเหรอ เหรอ จริงเปล่า
จริง เชื่อพี่ดิเฮ้ย
อ้าวโอเค
เออ อ่ะพูดแบบเสียงโซโลหน่อย
ครับ เอาเสียงปกติดีกว่าพี่
อ่า อ่า ได้
ยังไงนะ ขอคำถามอีกรอบ
ก็คือว่าตอนที่ เอ่อ รู้ว่าจะได้มาพากย์โซโลเนี่ยเป็นยังไง
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง ตอนแรกคือเขาต้อง cast ก่อนไหมคะ
มีแคสครับ มีแคส มีเจ้าหน้าที่ของ Dex แล้วก็พี่เปียกหัวหน้าทีม
อ๋อ
มาดู
เป็นคนเลือก คุณจำฉากที่ cast ได้ไหม
ใช่
เป็นฉากอะไรอ่ะ
ฉากที่แคส เอ่อ เหมือนมันเป็นตอนที่ไม่ใช่ ณ ปัจจุบันน่ะ มันนานมาแล้วอะ
อ่ะฮะ
เออ ผมก็จำไม่ค่อยได้ ก็พูดปกติของเราเนี่ยแหละ
อืม
เออ ไม่ ไม่ได้มีตะโกนอะไรมากมาย
กังวลปะ
กังวลไหม ไม่กังวลนะพี่
ก็คือเหมือนเป็นงานงานหนึ่ง
คือคือผมไม่ได้คาดหวังเลยนะ
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้หรือไม่ได้เลยนะแต่ว่าแต่ว่าเราอะชอบการ์ตูนเรื่องนี้
ก็แค่อือฮึ
เราดูเป็นแบบ
อืม
Manga เป็นหนังสืออะ
อ่ะ
เออ ใช่ แล้วพอรู้ว่ามีการแคส เราก็ เอ่อ ไปขอเขาแคสอะ
อ๋อ คือจริงๆเขาไม่ได้เลือกเราเหรอ เราไปขอเป็นตัวเลือกให้เขาอะไรแบบนี้ป่ะคะ
เอ่อ เหมือนถ้าจำไม่ผิด เหมือนมีน้อง น้องเก้า น้องเก้าที่พากย์เป็น Tanjiro อะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยมีพี่เขา หาเสียงคนพากย์โซโลอยู่ เปิดเปิดรับ
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่ไม่รู้ว่าหมดเขตไปหรือยังนะ
อ
อะไรอย่างงี้ เราก็ไปเม้นต์ว่า
ืม
เอ่อ ขอผม cast หน่อยได้ไหมครับอะไรประมาณเนี้ย
อ
บอืก
ม
ขอ cast หน่อยได้ไหมครับ อะไรประมาณนี้
อืม
ใช่ครับ
แล้วคุณเตรียมตัวอะไรไหมก่อนที่จะไป
ก่อนที่จะไปเหรอ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนะพี่เราเหมือนเรานักพากย์
อะฮะ
เรามา cast เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมา
อา ๆ ๆ
เราแค่โฟกัส
อะฮะ
ในบทของเราในตอนนั้น
อืม
ครับ
แล้วพอแคสได้เป็นไงคะ
ใช่
ตอนที่เหมือนว่าเราไปพากย์อะเห็นพี่จูนค่อน ค่อนข้างที่จะบอกว่า เออ ใส่ใจแล้วก็
อ๋อ ใช่
เอ่อ ลูกละเอียดค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าเรารับไม้ต่อมาไงพี่ เราไม่ได้พากย์ตั้งแต่เริ่ม
เออ
ใช่ไหม ถ้าสมมุติ พูดง่าย ๆ เหมือน อะ ตีเสียเป็น movie หนึ่ง เรื่อง
อืม ๆ
อยู่ดี ๆ พี่ไปโผล่กลางเรื่องเลยอะ
โอ๊ย พี่เจอมาแล้ว
เขาพากย์เขาพากย์กันมาต้น
พี่เจอมาแล้ว
ๆ อยู่ดี ๆ เราไปโพ่งขึ้นมากลางเลย อย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหม มันก็ต้องมีแบบ
อา
แรงกดดันทั้งรอบข้าง
อืม
แล้วก็ทั้งในการทำงาน
แล้วพอออกมาแล้วอะ feedback อะ คิมได้ดูไหม พี่อุ้มเชื่อว่าคิมต้องดู
ผมดู
แล้วเป็นไงคะ?
feedback ส่วนมากผมเจอแต่ โอเคนะ
อะฮะ
เออ จะมีไม่โอเคก็บอกว่า "ทำไมไม่เอาคนเสียงเหมือน
อืม
อาไกมาล่ะ"
อืม
อะไรอย่างงี้ ใช่
ซึ่งพี่อุ้มก็เห็นมีคนทำสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
อา ใช่เหมือน
ที่ว่าทำไมไม่เอาเสียงเหมือนมา
ครับ
บางครั้งเสียงเหมือนจริงแต่ว่า
ครับ
เอ่อ มันไม่ได้มีแค่เสียงนะ เวลาพากย์หนังอะ
ใช่
ถูกไหม
ถูกพี่
เออ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบ
มีหลายสิ่ง
มันจะออกมาคือ คาแรกเตอร์ทำเหมือนได้ไหม
ครับ
มันไม่ใช่แค่เสียง dynamic ได้ไหม อะไรแบบเนี้ย
ใช่
เออ ตอนนี้คือหายกดดันไหม?
หายกดดันไหมเหรอ อืม อา จะ ยังไงดีอะ
เฮ้ย คุณ คุณไม่ต้องเกร็งหรอก ออกรายการผมอะ คุณเป็นตัวคุณเถอะ
อ้าวเหรอ
เออนี่คุณเกร็ง
เออเอา เอาตอบตามจริงเลยใช่เปล่าไม่ได้แบบ
เออ เอาตามจริงเลย
เอ่อ ก็ยังกดดันอยู่บ้าง อา กดดันอยู่บ้าง
อ๋อ
เวลาผมทำงานผมกดดันหมด เพราะผมใส่ใจการทำงานครับ ผู้กำกับทุกคนครับ
อืม
ผมใส่ใจการทำงานนะครับ จ้างผมได้นะครับ <chuckles> โดยเฉพาะคุณนะเนี่ย
<chuckles> อะไรอีกอะ
ไม่ค่อยเรียกผมเลย
ทำไมอะ ก็คุณมีงานเยอะแล้วนี่นะ
ฮะ ไม่ ฉันไม่เรียกเลย
ไม่จริง คุณก็เพิ่งมี The Terminal List กับดิฉันไปไง
นั่นแหละเรื่องเดียวเอง
อืม แหม ก็มีเรื่องอื่นด้วยแหม
อ๋อวันนี้ทำสีผมใหม่ไง ไม่มีคนทัก ยังไม่มีคนทัก
ฉันทำมาตั้งนานแล้ว
ใช่ไหมอ้าวเหรอ
แต่คุณไม่สนใจฉันเอง
อ้าวเหรอ โอเค
เออไม่
ครับ
อันนี้พี่ต้องถามอีกนิดนึงว่า เออ โอเค ตอนนี้คือหนังที่เราเนี่ยเป็นกระแสอยู่ก็คือเรื่องนี้แหละ
ครับ
One Piece ใช่ไหมแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยคือเราได้พากย์อีกหรือยังคะสำหรับเรื่องนี้
ใช่ๆ
หลังจากครั้งแรกที่เราไปพากย์กับพี่จูนแล้ว
พากย์ไป สามตอนแล้วครับ
สามตอน
วันเนี้ย วันเนี้ยตอนที่ ตอนที่ สาม
อ๋อ แล้วพี่จูนมาดูทุกครั้งเลยไหมคะ
เออ มาดูครับ เพราะผมมาพากย์ต่อเขา เขาพากย์ก่อน
อ๋อ ซึ่งดีมาก
ใช่ ใช่
คือเราอยู่ในมือคนที่ไว้ใจได้
เขาช่วยไกด์ให้ว่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นยังไง
อ่า
อะไรประมาณไหน เออ แล้วที่เหลือมันก็แล้วแต่เราว่า
อ๋อ อ๋อ
คือ ญี่ปุ่นกับคนไทยเนี่ยการออกเสียงพูดไม่เหมือนกัน
อ่ะฮะ
ญี่ปุ่นมัน อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราจะพูด
อ่ะแล้วแล้วของคุณคิมอ่ะ
เฮ้ยไปไหนนี่มันมันไม่มันไม่ใช่
อ่ะฮะ
งั้นเราเหมือนเกาะซาวเขาว่าควรจะไปในบริบทไหนอารมณ์ไหน
อื
อะไรประมาณนี้เขาก็ช่วยช่วยฟังช่วยบอกเรา
ม อ๋อ
เพราะว่า
พี่จูนก็ช่วย
ใช่ เพราะว่าเวลาเราพากย์ใช่ไหมเราฟังซาวไปด้วย
อ่ะฮะ
พูดไปด้วยเสียงมันตีกันอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
คนข้างนอกที่เป็น
อ๋อ
director
เขาเห็น
เขาจะเห็น
อืม
มากกว่าเรา เขาก็ช่วยบอก เฮ้ย มันต้องอย่างนี้อย่างนี้ อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อแล้วอย่างที่พากย์โจโจ้อะคะ
ครับ พากย์โจโจ้
มันแตกต่างกันมากไหมตัวเองพากย์เป็นตัวอะไรนะคะ
โจทาโร่
โจทาโร่
ใช่
เอ้ยอันตัวนี้ก็มีกระแสอยู่พักใหญ่เหมือนกันเนาะ
โอ้ย ตัวตัวนี้ตอนคุณพิพัฒน์เนี่ยคุณปายเนี่ยพี่ปายเนี่ยเราเนี่ย
อ่า
เรียกผมไปผมบอกผมไม่พากย์
ทำไมอ่ะเปลืองเสียง
ฮะ
ใช่ไหม
เออผมไม่ชอบความกดดัน
ทำไมอ่ะคือยังไงอ่ะ
ตัวนี้มันดังมาก
ดัง
ใช่ไอ้โจทาโร่เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ดังมากเลย
ก็หุยจริงๆแล้ว
แล้วผมไม่ชอบแบบให้คนมาโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นการเหมือนคนดูเขาก็จะคาดหวังว่า
อ๋อ
เฮ้ย ไอตัวเนี้ยนะ มันต้องเป็นพี่นู่นพี่นี่อานู่นอาคนนี้
อ๋อแล้วพอพอมันเป็นเรา
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเป็นเป็นเรา อะไรใครอ่ะ
อ๋ออ่ะก็คุณก็คือมิสเตอร์คิมไงคะ
เออไม่รู้จักอ่ะ ฮะ
พ่อบ้านคิมไงคะ
ผมส่วนมากผมเน้นพวกชายหนึ่งทหารสอง
อื
ทีวีชายไง
มอื
ผมเน้นมาแบบห้องนี้เสร็จครึ่งชั่วโมงไปห้องตุ๊ดๆกลับบ้าน
ม อ่ะแล้วพอเป็นตัวนี้คุณ cast ป่ะหรือว่าหรือว่าเขาเลือกเลย
เอ่อเรียกว่ามีบททดสอบมาให้ผม
เออยังไงอ่ะ
ให้ผมทำไอตัวเนี้ยมันจะพูดว่า โอ้เรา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 อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
เขาก็มีบททดสอบอ่ะพี่ เดี๋ยวพี่ไปพูดประโยคนี้มาให้ผม ให้เขาฟัง
อ๋อ
เออ แล้วผมก็ไปซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็พูดให้เขาฟังโอเคพี่ผ่านมาทำงานจริง
อืม
ครับประมาณนั้น
อ่ะไหนบอกไม่อยากกดดันแล้วตอนซ้อมนี่ก็ตั้งใจซ้อมทำไมล่ะ
อ้าวก็บอกก็ผมบอกไปแล้วว่าผม
<laughs>
director ทุกคนครับ ผมตั้งใจทำงานกับทุกบทบาทที่ทุกคนมอบให้ผมนะครับ จ้างได้นะครับ
<laughs> นี่คือ
โดยเฉพาะคุณนะครับ
นี่คือวิธีการ
ผมออกช่องคุณเลยเนี่ย
<laughs> นี่คือวิธีการหางานของเขานะคะ
ครับ ผมตั้งใจหมด
<chuckles>
ถึงผมบอกไม่อยาก
เออเออดีดีตั้งใจตั้งใจจริงตั้งใจจริง
จะให้ผมมา เออเออไอ้ปลายพี่ไม่พากมันก็ไม่ใช่ผมอ่ะ
เออเออเออ
คือผมตั้งใจคือถ้าไม่ได้ก็คุณก็ไปเอาคนอื่น แค่นั้นเอง
ไม่อือหือไม่ได้คืออย่างโจทาโร่เนี่ยคือเขามีจุดเด่นยังไงทำไมมันถึงดังดังอ่ะเอาจริงๆพี่ไม่รู้นะ
มันเป็นมังงะเป็นมาการ์ตูนมา
มังงะที่ดังมาก
ใช่
เขาเป็นพระเอกเลยป่ะคะ
เอ่อ พระเอกเลยพี่
อ๋อ
เป็นพระเอกเลย
กับวันพีซนะอะไรกดดันกว่ากันเนี่ยมันดังทั้งคู่เลยนะเนี่ย
กับวันพีซ กับวันพีซอ่ะ ผมว่าวันพีซ
เออ
One Piece กดดันกว่า แต่โจทาโร่
อ่าฮะ
กินเสียงกว่า
อืม
คือผมพากย์โจทาโร่เสร็จ ผมไปพากย์ที่ไหนต่อ ไม่มีเสียงแล้ว
ก็เหมือนพี่พากย์ Foo Fighters อะ <chuckles> โอ้โหโอ้ยแบบเฮ้ยขอขอเรื่องเรื่องนี้ไปเรื่องสุดท้ายได้ไหมเพราะว่ามันแบบเราทำงานอื่นต่อไม่ได้จริงๆเสียงมันจะแบบแตกปลาย
อ้าว เหรอ อืม เออ ใช่ จริง ผมเคยไป พากย์ไม่ไหวเลย แล้วผมก็ติดโควิด ทั้ง ๆ ที่พากย์โจทาโร่ค้างไว้
ฮะ เฮ้ยคุณติดกี่ครั้งอะ
ครั้งเดียวสิ ครั้งเดียวพอแล้ว
อ้าวเหรอ
ผมเป็นโควิดมาแล้ว
พี่อุ้งเคยจำได้อันนั้นคุณพากย์โจทาโร่แล้วเหรอตอนนั้นอะ
พากย์แล้ว
อ๋อเหรอ
แต่มันแบ่งเป็นครึ่ง ๆ มั้ง
อ๋อ
สมมุติมัน สามสิบ ตอนใช่ไหม มันก็หยุดไปก่อน หรือ ยี่สิบ ตอนเนี่ยเราก็หยุดไป
อ๋ออุ๊ยเอาเอาอย่างนี้
ช่วงนั้นก็โทรปรึกษาปายเลยนะ
อ่ะฮะว่า
เฮ้ย เปลี่ยนคนไปเลย เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปเลย
อ๋อเพราะว่าเรากลัวว่าพลังเราตกปะ
ใช่
แล้วกลับมาจากหลังจากโควิดเนี่ยเรา
ครับ
แรงเราเท่าเดิมไหมอะคะ
เอ่อ ไม่น่าเท่าเดิมนะ
นานไหมเรากังวลไหมแบบเฮ้ยเสียงเรามันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เออ มันเหมือน ไอ้แรงมันเท่าเดิม แต่ความถึกมันไม่เท่าเดิม
อ๋อเหรอ
อย่างสมมุติวันหนึ่งพี่สามารถพากย์ได้ สี่ห้า ชั่วโมงใช่ไหม
อ่า
พี่ก็จะเหลือสักประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง
คือแรง
แล้วต้องพักก่อน
แรงเราหมดแล้วใช่ป่ะคะ
เสียงหมด
เสียงหมดอ๋อนี่คือภาวะลองโควิดใช่ไหม
เออ เสียงหมด ผมไม่แน่ใจนะ
แล้วตอนนี้ยังเป็นอยู่ปะ
ตอนนี้ พากย์ได้ปกติ
ตอนนี้คือหายแล้ว
หายแล้ว
อ๋อมันใช้เวลาฟื้นฟูประมาณนานเท่าไหร่อะเดือนหนึ่งไหม
น่าน่าจะ เดือนสอง เดือนนะพี่
อ๋อเดือนสองเดือน
ใช่
อ๋อ
เออ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือเหมือนประมาณแบบ โอ้โฮ ปกติพากย์ พากย์ แต่นักพากย์เรา พ มันก็มีเสียงหมดเนาะ
หมดหมด
มีใช่ไหมมีเหมือนกัน
ก็ภาคฟูไฟเตอร์พี่ก็หมด
เออ
โอ้เจ็บคออะ
เออ นั่นแหละหมด
แล้วคือพี่ไม่ได้พากแนวนี้นานมากแล้วอะแล้วพี่ปายเขาก็แบบเออไว้ใจอ่ะอ่ะไว้ใจก็ได้อ่ะอ่ะก็ทำให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เสียงหมดนะ
ครับ อ๋อ เออ เสียงหมดใช่ไหม
จริงจริง
ไม่แล้วญี่ปุ่นมัน เขาชอบตะโกนกันไหม
เขาชอบพี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาคุยกันดีๆไม่ได้หรอ <laughs> ทำไม
เขาเป็นไรไม่รู้ นั่นน่ะสิ เนี่ยสงสัยอยู่แล้วกัน ทุกเรื่องเลยเขาจะ <humming> อะไรเนี่ยเออ
เออทำไมเขาจะต้องแบบอะไร
เออเขาทำ เขา เขาเป็นอะไร
เออไม่รู้อ่ะอันนี้พี่อุ้งโอเคอ่ะเราผ่านเรื่องนี้ไปละมาถามเรื่องของการเปิดเพจของคิมบ้างดีกว่าคิม Voice
ครับ เปิดเพจ ครับ
เออตอนนี้คือทำไมอยู่ดีถึงมาเปิดเพจอะไรอย่างเงี้ยคะ
อ๋อ คืองี้พี่ หลังจากเทปแรกโซโลไปของพี่จูนน่ะ
อ่ะฮะ
โอ้โฮ คน add มาเพียบเลย
อ๋อ
เออแล้วพอดีเฟซบุ๊กผมอะส่วนมากมีแต่รูปลูก
เยอะมาก อ่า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 
อะไรอย่างงี้
เออเข้าใจเหมือนกันเลย
แล้วผมผม ผม <tsk> ไม่ใช่คนแบบโอ้อวดผลงานนะครับ
อืมอ๋อไม่ใช่พี่อ๋อไม่ใช่ <laughs> อุ้ยอุ้ยมันเออแทงตัวเองเจ็บน้อยกว่าเจ็บน้อยกว่า
<laughs> เปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ผมไม่ชอบอวด เพราะว่าเดี๋ยวเขาแบบหมั่นไส้อะครับ ยังไม่เก่งแล้วมาอวดอะครับ
อ๋อเฮ้ยคุณเก่งแล้วนะ
เหรอ ไม่แต่ผมแบบทำตัวแบบให้แบบไม่เก่งเรียนรู้ไปเรื่อย
อืม
ๆ อะครับ
อ่า
ครับ ผมก็เลยเปิดเพจดีกว่า
อ๋อก็เลยก็เลยเปิดเพจเลย
อืม ใช่ เหมือนเคยคุยกับพี่มั้ง ที่พี่แบบพี่โดน Stalker ตามอะ
อ๋อ
แล้วพี่เปิดเพจดีกว่า
ก็ก็นั่นพี่เปิดเพจนั่นแหละ
ก็โดนตาม <chuckles> เหรอเออ
ก็โดนตามอยู่ดี เออ
ผมก็เลย อา เปิดเพจดีกว่า เพราะว่า
จะได้ไม่ต้องมาเป็นเฟซส่วนตัว
ได้อัปผลงาน เออ ใช่แต่บางคนเขาทักมาก่อนผมก็รับ
อา
add นะ
อ๋อ
อ่า ถ้าน้องเขาทักมา พี่ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ จุด ๆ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  ผมชอบผลงานพี่มากเลย อา อันนี้เราก็รับ add เราก็ไม่ได้หยิ่งอะไรถึงขนาดนั้น
อ๋อ
เออ แต่ถ้าทักมาผมก็รับ แต่ถ้าเป็นหน้าการ์ตูน เป็นอะไรอยู่ดี ๆ มา add แล้วไม่ทักอะไรมา ผมก็ไปติดตามเพจได้นะครับ ไม่ได้หยิ่งนะครับ แต่เพจ แต่เฟซพี่มันไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
มีแต่รูปลูก รูปครอบครัว
เออ เหมือน
แค่นั้นเอง
กัน ๆก็มีแต่คน มีคนทักพี่อุ้มมา ถึงมีคนทักพี่อุ้มก็ไม่ได้รับอยู่ดี
ครับ
พี่อุ้มก็ปฏิเสธดี ๆ ก็บอก "อ๋อ อันนี้พี่มีแต่เพื่อนสนิทเนาะ" อะไรอย่างเงี้ย มีแต่เอ่อ
อ๋อ
คนในครอบครัว
อา ถ้าเขาบอกว่า "ผมอยากเป็นเพื่อนสนิทจังเลยครับ
เออ อ๋อ ก็ไปติดตามทางเพจได้ค่ะ
" โอเคครับ
ก็จะประมาณนี้
เออจำไว้
อ๋อ นี่ นี่ก็คือสิ่งที่ เอ่อ คิมเลยเปิดเพจเป็น คิม Voice ก็จะลงเรื่องราวเกี่ยวกับ
ใช่ไม่ Voice Kim
อ่า Voice <laughs>
<laughs> ครับผม
V O I C E
ใช่
วรรค K I M
เค เอ็ม
แล้ววันนี้เราเพิ่งถ่ายรูป collab กันด้วยอะค่ะ
ง่าย ๆเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเลย ใช่ครับ
<laughs>
โอ้ มันก็แบบ <tsk> คนดังอะครับ
คนดัง หมายถึงคิมอะเนาะ
พี่ล่ะครับ
<chuckles> พี่ไม่ดัง พี่ เนี่ย มี
เอ๊ะ
มีแต่คนหนีพี่
ได้ข่าวว่าแบบ
อะไรคะ
สรรพากรก็ตาม ตัวอยู่นะ
<chuckles> อย่าพูดดิ <chuckles> โอ๊ย สะเทือนใจมากเลย เพิ่ง <chuckles> เพิ่งไปจ่าย แวต มา <chuckles> อย่าพูดได้ไหมคะ
ครับเออ ครับ
โอเค ตอนนี้มีผลงานอะไรอยากจะฝากบ้างไหมคะฝากฝากเพื่อน
ผลงานเหรอครับ
เอ่อ ให้กับแฟนคลับของเราเนี่ยค่ะ
ผลงานเหรอ?
เออ อยากบอกอะไรกับทุกคนบ้างคะ เชิญเลยค่ะ
ผลงาน ผมมีผลงานอะไรมั่งเนาะ
ก็ One Piece เนี่ยแหละ
เออ One Piece เนี่ยแหละครับ
เออโจโจ้อืม
ติดตามชมนะครับ One Piece Film Red เร็ว ๆ นี้ครับ
อะฮะ
มาแน่นอน
อะฮะ
ครับ แล้วก็มีนักพากย์รับเชิญสุดพิเศษด้วย
อือฮึ อืม คืออะไรอะ
ครับ ไม่บอก สวยด้วย
อืมอ๋อ
อืม
พี่ยุ่ง
สวยกว่าพี่ยุ่งด้วย
อุ๊ย เฮ้ย ไม่ค่อยมีนะ <chuckles> เพียบ <laughs> โอเค
มีด้วยเหรอ เฮ้ย มีด้วยเหรอ อ๋อ
โอเค อ่ะขอบคุณมากนะ
ครับ
วันนี้อุตส่าห์แบบ เออ เราเจอกันปุ๊บปั๊บรับโชคมาอีกแล้วนะคะ
ครับผมและติดตามชม
อือฮึ
YungTube ได้ในตอนต่อไปนะครับ
เออ เออ
และดูซิว่า
ช่วยขายของตรงนี้
เขาจะเรียกผมไปพากย์หรือเปล่า ผมจะคอยมาบอกคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวฉันขอตีทีได้ปะ <laughs> ปัก <laughs> ไม่ใช่
หลังจากจบเรื่องนั้นไปก็ไม่ได้เรียก
นี่นางอ้อนฉันตลอดเลยนะ
ไม่ได้เรียกเลยอะ
อะไร
เออ
ไม่ได้มีไง
ผมเห็นคนอื่นแบบแท็กแบบ
ไม่ได้มีงานเยอะขนาดนั้นป่ะ
คนอื่นแท็กแบบ โอ้โฮ พากย์กันเยอะแยะไปหมด
เนี่ยเขา เนี่ยคุณเดี๋ยวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ครับ
เขาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบชอบตัดพ้อดิฉันบ่อยมาก ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยนะ อะไรเงี้ยแบบ เฮ้ย ซึ่งคุณก็อยู่หลายสำนักมากเลยป้า
ครับ ก็ใช่
กลัวเสียงมันซ้ำ
ฮะ ไม่ ไม่เป็นไร คนดูชอบ
ก็ ก็แบ่งให้คนอื่นที่เขาไม่มีรายได้ เขาได้ทำงานบ้าง
คนดูชอบ
อ๋อเหรอ
อืม
เออ อะไรที่เหมาะกับคุณเราก็เรียกคุณ ฝากติดตาม The Terminal List ด้วยนะคะทาง Amazon Prime
ครับผม ผม ผมเป็นตัวอะไร
ฮะ คุณเป็น เอ่อ ดอนนี่
จำได้ไหม อ้าวเหรอ
จำได้จำได้คุณชื่อดอนนี่
เออ ขนาดผมยังจำตัวเองไม่ได้
เออ เขาก็มีแล้วเขาก็มางอแงเรา แล้วก็ Magic Camp ที่เขาเป็นพระเอกให้กับผม
อืม โอ้ ครับใช่ครับ ผม อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไร หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะ Tier หนึ่ง
Disney Plus Hotstar
เลยผมอะ
เออ
เปิดตัว
เปิด
ปีที่แล้ว
เออ
แคสด้วยพระเอกครับ
เออ
ชนะคุณตัวเฮีย ตัวเฮียแคสไม่ติด เป็นตัวประกอบ
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้วะ
ตัวเฮีย ตัวเฮียแคสไม่ติดครับ ผมแคสติด ใช้เวลาพากย์แป๊บเดียว ผู้กำกับสบายอะ
โอ้ยแต่ตัวเฮียมาพากย์วินเชนโซใช้เวลานานมาก
เออ <chuckles>
แล้วตัวเฮียก็บอกว่าเหนื่อยเหนื่อยบอกว่าโหพี่ยุ่งขยี้มาก
อ้าวเหรอ Vincenzo ไอ้ทนายนี่
เออ ใช่ใช่เขาเป็นตัวร้าย
อ๋อ
เป็นจางจุนอู
เหรอ
จางฮันซอกใช่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมพี่ไม่เรียกผมอีกใช่ไหม
เออ
แค่นี้ดีกว่าค่ะ
แล้วหลายตอนเลยอะ
เออแค่นี้
เราออกกันเรื่องเดียวเองอะ
เออ ติดไปก้อน ติดไปก้อนเออ
อา โอเคครับ
ไปดีกว่าค่ะ เขางอแง
อา ครับ
ของานกันตรงนี้เลยต่อหน้าคุณผู้ชมอะไรนี่
ครับ ครับผม เออ อย่าลืมนะครับ อันไหนที่ผมพูดไม่ดีไปตัด ออกด้วยนะครับ <chuckles>
เฮ้ย เราบอกคุณแล้วเราตัดไม่เป็น
โอเค แซวเล่น แซวเล่น
ไม่อย่างนั้น คือก็นี่เคยลองแล้วคลิปพี่หนึ่งอ่ะ มีหัวใจค้างไว้เว้ย
โอเค
แล้วแบบ เฮ้ยทำไงดีวะจะเอาลงวะ เฮ้ย ขี้เกียจทำใหม่วะ
โอเค
ไม่งั้นไม่ได้
ตัดไปอย่างงั้นเลย แล้วไปทำคลิปหายอีก โอ
โอ้ไม่แบบ
้
โอ๊ยปวดหัว ไม่พูดละ เจ็บคอ แค่นี้นะทำงาน
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคิมประภัฒน์บ๊ายบายด้วยเสียงบ๊ายบายเสียงโจทาโร่ได้ไหม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ครับผม
โจทาโร่
โอร่า
จบ แค่นี้บ๊ายบาย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ้าว ยังไม่จบอีกเหรอ
กดกระดิ่ง
ครับ อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็ subscribe ด้วยเพื่อที่คุณจะได้ชมคลิปนักพากย์คนสำคัญคนต่อๆไป
ครับ
ตั้งแต่ทำมาไม่เคยมีใครมาของานต่อหน้าต่อตาในคลิปแบบนี้
โอเคครับ อยากให้ผมพากย์เรื่องไหนต่อไปของพี่ยุ่ง
คุณเป็นคนแรก
คอมเมนต์ได้เลยครับผม
โอเค บ๊ายบาย แค่นี้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ